เรียนคณะกรรมการทุกท่านครับ
วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องการพัฒนาโมเดลสำหรับการคัดแยกโรคผิวหนังที่มีจำนวนชุดข้อมูลน้อยด้วยการเรียนรู้เชิงลึกหรือว่า Deep Learning นะครับ ที่มานะครับก็คือ ต้องการคัดแยกผู้ป่วยที่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยก่อนไปโรงพยาบาลครับ เพราะว่ามันจะลดปัญหาได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการแออัดในโรงพยาบาล หรือว่าภาระงานของหมอและพยาบาลครับ แต่ว่าการคัดแยกโรคผิวหนังเนี่ยโดยการที่เราจะใช้ Deep Learning เนี่ยมันยังมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ก็คือ Dataset เนี่ยมีจำนวนน้อยครับ ผมจึงต้องใช้เทคนิคต่างๆ มาในการimprove ตัวโมเดล Deep Learning ให้มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ การเตรียมข้อมูลนะครับก็คือเราจะเก็บข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่เป็นข้อมูลเปิดครับ เราเก็บมาจากโดยอ้างอิงมาจาก โรคผิวหนังนะครับ ที่เป็น 10 อันดับแรกของประเทศไทยครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อว่า PJ61403 ครับ ซึ่งจะมี 4 โรคก็คือโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ผิวหนังปกติ โรคสะเก็ดเงิน แล้วก็โรคกากเนื้อครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาทำ pre-process ตัว data ครับ โดยการใช้ shade of gray เพื่อ ลดปัญหาเรื่องแสงแต่ละแหล่งเนี่ยมันมาไม่เหมือนกันครับ จากนั้นก็ทำ data augmentation โดยการสะท้อนพิกเซลเพื่อเติมพิกเซลที่เป็นค่าศูนย์ให้มีสี แล้วก็ใช้ PCA Color Augmentation เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับตัวโรคผิวหนังครับ การทดลองแรกนะครับก็คือเราจะเปรียบเทียบตัว architecture ใน CNN ครับ 3 ตัว VGG 16 ResNet 50 แล้วก็ ResNet 121 แล้วก็train ด้วย dataset ของเราที่รวบรวมมาครับ เราจะได้โมเดลกับ weight ออกมา อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะครับ ก็คือ ResNet 121 เนี่ยดีที่สุดครับ แต่เมื่อเรา visualize ตัว Grad-CAM เราจะพบว่า มันผิดจุดหมดเลยครับ มันควรจะดูที่ตรงโรค หลังจากนั้นเนี่ยผมก็หา dataset ชื่อ HAM 10,000นะครับ เป็นกับเรื่องโรคผิวหนังมาจากเวียนนา มีประมาณ 10,000 รูป แล้วเราก็มา train กับตัว architecture ที่เราเทียบในการทดลองก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราเอาตัว คลาสที่มากที่สุดออกก่อนเพื่อลดปัญหา imbalance แล้วเราก็train ออกมาครับ ได้ผลตามนี้ ResNet ก็ยังเป็นตัวที่ดีที่สุดครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่า ResNet ดีที่สุดเนี่ยเราก็เอามันมาทำการแก้ปัญหา imbalance ก็คือ oversampling ปรับ class weight แล้วก็ใช้ focal loss ครับ แล้วเราก็ fine tune model อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ อันนี้เมื่อเรา visualize Grad-CAM ก็เพราะว่ามันก็ถูกต้องครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราได้โมเดลกับ weight ในการทดลองที่แล้วเนี่ยเราเอามา transfer learning กับ ResNet 121 ด้วยการ train ด้วย dataset ที่เรารวบรวมมาก็คือ PG 61403 แล้ว fine tuning model ครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ปรากฏว่า false negative เนี่ยเป็น 1 หมดเลยทั้ง 3 อัน แล้วก็ Grad-CAM เนี่ยมีตำแหน่งที่ถูกต้องครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ลองมาเปรียบเทียบระหว่างการทดลองแรกกับการทดลองล่าสุด ปรากฏว่าค่า metric เนี่ยสูงกว่าครับ แล้วก็ มี Grad-CAM ที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาensemble model ด้วยการใช้ผลเฉลี่ยเลขคณิตของ ผลการทำนายครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้ค่า F1 score เต็ม 1 เลยครับ false negative 0 จากนั้นก็มาทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันครับ
ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ